พี่น้องครับผม มาแซ่บกันนำโอมเมืองดำนะครับผม เอ้ย ปูครับผม มา บ่หลายใหญ่ห่างปานนั้นครับผม โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย โดนกินเทื่อหนึ่งครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเจอกับโอเมืองดำอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้พาไปกินเมนูแซ่บผม ตำซั่วครับพี่น้อง ตำซั่วแซ่บๆ ครับผม โอ้ย กินกับเนื้อเดือดเดือดแซ่บๆ มา โอ้ย ผักแกบ ผักกับ บักแตงครับผม แคบหมูกรอบๆ แซ่บๆ มาพี่น้องครับผม มาแซ่บกันนำโอเมืองดำนะครับผม เอ้ย ปูครับผม มา บ่หลายใหญ่ห่างปานนั้นครับผม โอ้ย น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย โดนกินเทื่อหนึ่งครับ ใส่แคบหมูสิครับ โอ้ คักขนาดเลยพี่น้อง กินเนื้อเด็ดๆ จังซี่พี่น้องเอ้ย คักครับ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย คำใหญ่ๆ โบ๊ะเลย เอาคำใหญ่สิพี่น้องเอ้ย แซ่บ มาครับ มา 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 แซ่บครับ โอ้ เมืองดำครับเนี่ย ปูพี่น้อง โอ้ย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> แซ่บหลายจนบ่ปากบ่ติงครับผม <laughs> สุดยอดครับ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ <laughs> อิ่มป่องๆ ครับ เอ้า <coughs> มื้อนี้ก็ขอบคุญขอบคุณพี่น้องครับผม ที่เข้ามาเบิ่งมาให้กำลังใจโอมเมืองดำครับ เดี๋ยวมื้อหน้าหาคลิปแซ่บครับผม มาสู่กันอีกคือเก่าเด้อครับเด้อ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งโอมเมืองดำ มากินแซ่บนำกันครับ แซ่บ